สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะจัดเป็นหมูหมักน้ำปลาค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาไว้ทานกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเราก็ไปทำการหมักหมูก่อนเลยค่ะ เอาน้ำปลาใส่นะคะ สักหนึ่งช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ตามด้วย พริกไทยป่นนะคะ ใส่สักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่ ซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่งช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ครึ่งช้อนนะคะ อันดับต่อไปนะคะ เราก็จัดการขยำเลยค่ะ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะเมนูง่ายๆแต่อร่อยนะคะ เราขยำหมูให้น้ำ เอ่อ เครื่องปรุงเนี่ยเขาเข้ากับเนื้อหมูเลยค่ะ แล้วจะหมักเอาไว้สักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ พี่การก็หั่นเองนะคะ ชิ้นโตๆเลยค่ะ ขยำขยำนะคะ ให้เขาเข้ากันนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่ยุ่งยากนะคะ มีอะไรอะไรก็ใส่เข้าไปนะคะ แต่รับรองอร่อยมากนะคะ พอเราหมักได้ที่นะคะ เราก็ใส่เอาน้ำมันใส่กระทะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จัดการเอาหมูที่เราหมักไว้เนี่ยค่ะ ทอดได้เลยค่ะ ใช้ไฟปานกลางปานกลางนะคะเพื่อนๆ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ค่อยๆใส่ไปนะคะ แบ่งใส่ก็ได้ค่ะ เราจะได้ไม่เปลืองน้ำมันนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเราใช้เป็นสันคอหมูเนี่ยเขาก็จะติดมันนะคะ แต่วันนี้พี่การใช้เป็นตัวสันนอกนะคะ ก็มันก็จะน้อยหน่อยนะคะ ถ้าเป็นสันคอหมูเนี่ยแนะนำว่าไม่ต้องหมักก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาจะนุ่ม เนื้อเขาจะนุ่ม เราก็สามารถอพอขยำ เครื่องปรุงของเราที่ที่พี่การเตรียมไว้เนี่ยขยำขยำเสร็จแล้วก็ทอดได้เลยค่ะ เครื่องปรุงตัวไหนเราไม่ชอบเอ่อเพื่อนๆก็ไม่ต้องใส่นะคะ เอาที่เราชอบ บางบ้านไม่ชอบใส่พริกไทยก็เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ บางบางบ้านไม่ชอบใส่ผงปรุงรสก็ไม่ต้องใส่ผงปรุงรสนะคะ แต่ให้เขามีรสแบบว่าเค็มๆหวานๆนิดนึงนะคะ เด็กๆก็จะทานได้อร่อยด้วยนะคะ จะทานเป็นแบบกับแกล้มนะคะ ก็อร่อยหรือว่าจะทานเป็นที่เขามีเครื่องจิ้มหรือเป็นกับน้ำจิ้มแจ่วอะไรเนี่ยคะ ได้พี่การก็มีสูตรน้ำจิ้มแจ่วอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูได้เลยค่ะ พอเขาใกล้สุกนะคะเราพอสีสันเขาเริ่มเหลืองเนี่ยเราก็พลิกกลับด้านนะคะเพื่อนๆค่ะ รอให้เขาสุกซะก่อนก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ นี่พอเขาเหลืองแล้วเราก็ กลับด้านนะคะ เห็นไหมคะเหลืองน่าทานมากๆเลยนะคะ สูตรง่ายๆแต่รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ กลิ่นโชยเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้ถ้าเพื่อนๆจะใช้เป็นใช้หมักกับตัวไก่ก็ได้นะคะหรือว่าเป็นน่องไก่ทำให้เด็กทานเนี่ยก็ใช้สูตรนี้หมักได้ก็ทอดได้เลยค่ะไม่ต้องรอไม่ต้องรอหมักทิ้งไว้นะคะคลุกกับน้ำปลาน้ำตาลนะคะผงปรุงรสก็ทอดได้เลยนะคะ ใช้เป็นน่องไก่เล็กนะคะเพื่อนๆ นะคะ เห็นไหมคะเหลืองน่าทานมากๆนะคะ ก็ใกล้สุกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะเราก็ตักใส่จานได้เลยค่ะนะคะส่วนอีกชิ้นหนึ่งเขาใหญ่เกินหนาเราก็รอให้เขาเหลืองสักครู่นะคะ ค่อยๆพลิกค่ะ เวลาเราทานจะหั่นเป็นชิ้นบางๆก็ได้นะคะอ่าหรือว่าเออจะเด็ดกินก็ฟินนะคะเพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ เมนูนี้นี่ถ้าเราไปปิกนิกนะคะโอ้โหรับรองเลยค่ะฟินแน่นอนเลยค่ะจัดเลยค่ะเมนูนี้หมูหมักน้ำปลานะคะ จัดเป็นชุดปิกนิก สำหรับครอบครัวไปชายทะเลนะคะหรือว่าเออไปตามภูเขานะคะโอ้โหพี่การขอบอกเลยค่ะอร่อยแน่นอนค่ะมีข้าวเหนียวสักถ้วยหนึ่งรับรองเลยค่ะจัดเลยเพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูหมักน้ำปลาของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ